ขี่ขี่มา บิดไม่ไปเจ้าของตกกระจาย <laughs> นึกว่าข้อข้อข้อขาด สวัสดีวัยรุ่นภูทรอาการเหมือนที่บอก ขี่ขี่มาแล้วก็บิดมันไป แล้วพอจอดรถเสร็จปุ๊บ สตาร์ทวู้วู้วู้อาการเหมือนข้อเหวี่ยงขาดเลยแต่รื้อมาแล้วยังอยู่ยังอยู่ดี <laughs> ปัญหามันอยู่ที่คลัตช์นะครับพอผ่าข้างคลัตช์มาดูแล้วเรากดคันสตาร์ทบืดอะ ตัวคลัตช์เนี่ย เราก็ทำการผ่ามาเสร็จนะครับอันนี้เป็นเวทไม่ใช่เวทนะครับเป็นคลัตช์เชื่อมเป็นคลัตช์มือ อันนั้นไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าอันเนี้ยอ่านี่มันวืดแบบเนี้ย ตอนที่ใส่สปริงก็วืดแบบนี้นะทีนี้ เราจะมาดูร่องรอยกันว่ามันเป็นที่อะไร อ่า ครับ ชุดนี้ผมว่า นะ ไอ้พวกเนี้ยมันสึกนะครับมันสึก น่าจะทั้งสองฝั่งเพราะดูแล้วมันจะบางๆกว่าปกติไม่รู้เขาทำอะไรมา เดี๋ยวแบบนี้ดีกว่าเราไปทำความสะอาดก่อนแล้วจะให้ได้เห็นร่องรอยที่ชัดขึ้นอ่ะจัดไป เดี๋ยวเรามาดูร่องรอยกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ฉีดน้ำเข้าไปเลยอ่า เดี๋ยวล้างก่อนดีกว่า <coughs> ฉีดน้ำยาไปก่อนเลย ตั้งไว้สักพักหนึ่งครับ หนึ่งถึงสองนาทีหรือว่าจนกว่ามันจะสลายคราบดำๆนี้ออกอ่ะ เดี๋ยวค่อยใช้แปรงถูกัน หลังจากฉีดทิ้งไว้นะครับเราก็เอา แปรงเนี่ยปัดๆไปนะ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับไม่ต้อง ใช้น้ำมันอ่า นี่นะ อันนี้เอาแบบเรียวๆนะคือผ่าเสร็จก็ ล้างกันเลยนะครับ ถ้ามันเป็นคราบดำคราบอะไรเยอะก็จัดไปสองรอบก็ได้ <laughs> อ่าอันนี้ในฝาเครื่องนะครับ เดี๋ยวล้างชุดนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูร่องรอยนะครับ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงวืดบิดไม่ไป อาการเหมือนข้อเหวี่ยงขาเลยอะ ผมว่ายังไม่ใสเดี๋ยวขออีกรอบนึง ก็สำหรับน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาก็ได้หรือว่าเป็นหัวเชื้อนะครับสี เขียวสะท้อนแสงเนี่ย แต่แนะนำเป็นหัวเชื้อนะครับเป็นหัวเชื้อ เพราะว่าเราไปผสมแล้วอ่ะ มันได้ ห้าถึงหก ลิตรน่ะในราคาประหยัด ตกแล้วห้าสิบแปดบาทต่อลิตรอ่ะเราได้ มันประหยัดค่าส่งค่าอะไรด้วยนะครับ อืมนี่ผมก็ใช้อยู่เองด้วยนะครับนะ จริงๆแล้วอ่ะแนะนำนะครับถ้าคน ถ้าไม่แน่ใจก็ใช้ถุงมือดีกว่าเลยเหมือนผมอ่ะมัน ไม่แพ้นะมันด้านแล้ว <laughs> อ่า ในฝาเครื่องใช่ไหม ก็ออกดำมาเลย โอเค เห็นไหม ดำปีเลย เห็นไหมสาดขาวแวว <laughs> ทีนี้พอเราล้างแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็อย่าลืม ทำการเป่านะครับเป่าน้ำให้มันแห้ง ครับเห็นไหมทีนี้ มาดู สาเหตุที่มันลื่น อย่างแรกคือไหม้หมดนะครับ แผ่นเหล็กไหม้หมด สอง เห็นไหม ที่มันเป็นร่องเป็นรอยในนี้เขาก็รอยรอยปาดรอยเจียมาแล้วเห็นไหมร่องรอยของการเจียการ modify มาแล้วฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดนี้ใหม่นะครับแล้วก็ใช้สปริงคลัตช์ ชุดเดิมของน้องเขาแต่ว่าชุดนี้เดี๋ยวจะใส่เป็นชุด คลัตช์ร้อยยี่สิบห้างานสร้างก็ได้นะ นะ อันนี้ล้างโดยไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับดู เดี๋ยวต้องเป่าๆอีกทีนึงเห็นไหมฝาโครงฝาเครื่องอ่าน้ำยาตัวนี้จะเป็นน้ำยาหรือว่าเป็นหัวเชื้อแต่แนะนำให้เป็นหัวเชื้อนะครับเพราะว่าหัวเชื้อมัน จะประหยัดกว่านะครับตามนี้เลยเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นะครับ สนใจ นะครับบ้านฟ้าก็ทักแชทมาบ้านดำก็ ที่ตะกร้าได้เลยหน้าช่องนะครับ พอล้างเป่าอะไรเสร็จนะครับเราก็ตากแดดตากอะไรก็ มันจะ ไม่ทิ้งคราบไว้ทีนี้เดี๋ยวเรามาประกอบกัน ส่วนชุดคลัตช์แผ่นนะครับเอาชุดใหม่เลยดีกว่าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเขา รอย modify มาแล้วมันบางนะครับมันบาง ทีนี้เปลี่ยนชุดนี้กับชุดนี้ก็ราคาเท่าๆกันอะ แต่เดี๋ยวเราจะเอาสปริงอะ ของชุดเดิมมาใส่ เรามาประกอบพร้อมๆกัน <laughs> เวลาเราใส่พวกนี้ก็จะใส่กับ ราว กับราวเกียร์ไว้ก่อนเลย แล้วก็ใส่น็อตไว้สักหน่อย ตัวนี้ระวังนะครับเวลาถอด ให้ถอดออกมาพร้อมๆกันไม่นั้นเดี๋ยวไอ้ตัวดอกไม้เนี่ยมันจะหัก แล้วก็อย่าลืมนะครับลองดูตัวนี้ให้มันโยกได้ด้วยนะครับดึงเข้าดึงออกได้ ก็หลังจากเราขันน็อตยึดสปริงเสร็จเราเดี๋ยวถอดออกมาเพื่อใส่พร้อมกับคลัตช์หน้านะครับพร้อมกับ ชาม <laughs> อ่า แล้วก็อย่าลืมนะข้างในนี้นะครับ ก็แหวนชุดเดิมมาใส่ นี่เราก็จับใส่พร้อมกันเลยนะครับ แหวนตัวนี้มันก็เขียนอยู่แล้วนะครับเอาไซส์ก็เอาออกนอก ตอนแรก อยู่แบบนี้สตาร์ทบืดเลยนะครับตัวนี้ฟรีเลย นี่เราจะดูฟรีเหมือนเดิมไหมอ่า ก็ น่าจะหาย อ่ะ น็อตครับตอนนี้ขันอยู่ผมขันอยู่ห้าฟุตปอนด์นะครับ แล้วก็เหลือใส่เครื่องปั๊มกับกิ๊บล็อก แล้วก็เดี๋ยวประกอบฝาเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหายหรือไม่ยังลื่น เหมือนเดิมไหม <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> มันจะปกติหรือไม่หรือว่ายังลื่น ก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนมาทีแรกนะครับเจ้าของหน้าซีดเลยคิดว่าข้อเหวี่ยงขาด ทีนี้สตาร์ทได้แล้ว ทีแรกมันสตาร์ทแบบนี้เลยวู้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  <laughs> เดี๋ยวไป test กัน โอเค ระบบคลัตช์ได้ไม่ลื่น แต่ อย่างอื่น <laughs> ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ พอเราแก้เฉพาะคลัตช์ อันนี้ก็หนึ่งใบเท่ามีทอน นะครับ ก็ของที่เปลี่ยนก็เป็นชุดคลัตช์ใหม่แล้วก็ใช้สปริงชุดเดิม นะครับเพราะน้องมันบอกว่าเพิ่งทำมาผมก็ไม่รู้ว่าทำมายังไงอันนั้นเราก็ไม่ไม่ถามเยอะแต่คือเราแก้ไปให้น้องเขาดูว่าเออเนี่ยของมันเปลี่ยนตามนี้นะครับ อันนี้ก็มีค่าของค่าแรงผมคิดไปสองร้อยห้าสิบนะครับผ่าข้างคลัตช์โอเค ก็ไปเช็คดูถ้า อาการวืดวืดถ้าแบบวืดแบบ จะจะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างบางทีมันเริ่มส่ออาการแล้วนะครับบิดอ่านอ่าน <laughs> ประมาณนี้นะครับอย่าลืมมาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้อยากสั่งน้ำยาทักมาครับผม <laughs>